น้องสบายดีครับพี่น้องสบายดีเจียงไฮ้สู่ลาวใต้ครับ แต่ว่าเรารู้สึกจะไม่ได้ลงไปลาวใต้นะเราขึ้นมาทางเหนือของลาวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แขวงหัวพันนะครับ อยู่ซำเหนือของประเทศลาวครับ ติดกับชายแดนเวียดนาม เช้านี้เป็นเช้าแรก ที่เราอยู่ที่นี่นะครับ เช้านี้จะมีคนนำทางคนใหม่ของเรา น้องน้องฮักเป็นน้องรักรู้จักกันก็พอสมควรจะพาไปชิมเมนู ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินมา สบายดีผู้จัดการด้วย <laughs> เมนู
สวัสดี FC นะคะ
ข้าวเปียกปลาไหลก๋วยเตี๋ยวปลาไหลเฮ้ยเคยได้ยินไหม
ไม่ได้เคยดิ
เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนะครับเดี๋ยวจะไปแนะนำตัวน้องเขาหน่อยว่าเป็นใครเดี๋ยวตามเรียนมาไป
<laughs> จ้ะ
ติดกับชายแดน
สบายดี น้องสบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
โอ้
สบายดีสบายดี
ทักกันมาเป็นปีแล้วเพิ่งจะได้เจอตัวจริง
เจ้า
ทักคุยกันตลอดเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่โรงเรียนมาซ้ำเหนือเดี๋ยว จะพาไปกินอาหารแซ่บๆนะมวนๆนัดกันแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนก็ทักหาอยู่ วันนี้จะพาผมไปกินอย่างก่อนครับวันนี้
ข้าวเปียกเอียน
ข้าวเปียกเอียนโอ้ ตัวเคยกินบ่
ของเวียดนาม
บ่เคยจักเทื่อ
ก็เคยได้ยินบ่
อาหารเวียดนาม
มาจักอีเทื่อบ่เคยจักเทื่อมาจักเทื่อก็ยังบ่ฮู้จักมีข้าว
นะ
อ้าว
เปียกเอียน
ข้าวเปียกปลาไหลปลาโถคักแท้วะ <laughs> อย่างนี้ต้องมีนั่นด้วยไหมเนี่ยตอนเช้ามีสินะ
โอ้
มี
มีบ่
เอาแต่เช้าเลย
อยู่ใกล้ๆนี่บ่
แม่นอยู่ใกล้ๆกัน
เดี๋ยวเราตามไปดูเดี๋ยวเราตามไปดูผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะตัวขับมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยผมจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปนะเนี่ย ไปเดี๋ยวไปชิมกันดูพี่น้องสำหรับเมนูเช้าเรานี้ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวปลาไหล อันนี้ถือว่าไม่เคยได้ยิน
ต้มโจ๊กต้มโจ๊กปลาไหล
ก๋วยเตี๋ยว
โจ๊กปลาไหล
หรือเขาอันเขาเปียกข้าว
ข้าวเปียกข้าวบ่
เอาเป็นข้าวต้มเหรอครับ
แม่นละ
อ๋อจะเป็นข้าว
ข้าวต้มปลาไหล
ข้าวต้มปลาไหล
ปลาไหลของทะเลเวียดนาม
โอ
โอ้เป็นปลาไห้ลทะเลเวียดนามด้วยไปพูดแล้วน้ำลายไหลพูดแล้วอยากกินครับพี่น้องไป
ต้องลองต้องลอง
อ๋อเดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงนะเขาพูดไปแล้ว บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องอากาศ เขาบอกหน้าหนาวนี่จักองศาเคยเห็น
2 องศา
2 องศาเคยเห็นตอนมีหิมะบ่มีบ่นี่ไม่มี
มี
ปีใด
น้ำหมอกก็มี
ปี
ตอนเช้าๆนี่ประมาณแถวห้างเวียงไซ
บ่ โอ้ ปีใดที่เคยมีหิมะตก
ปีกายนี่เนี่ย
โอ้
2 องศา <laughs> เสื้อสี่ผืนนุ่ง
โอ้ไปแต่ โอ้ เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเขาบอกเข้ามาเดือน 1เดือน 2กันบ่
แม่นแล้วพอดีมากินเจียงกินกุดจีน
เดี๋ยวมาเที่ยว ให้ตัวเยยขับรถมา ไปได้เลย อ๋อ พอมาฮอดแล้ว ไม่มีป้ายเนาะนะเป็นร้านติดกับร้านเฝอแซ่บซำเหนือครับเขาบอกเป็นอาหาร เวียดนามเนาะอันนี้เรามาชิมดู
เครื่องใน
เป็นหมูก็มีเนาะ
มี
มันอาจจะมีบางคนที่เขาไม่กินปลาไหล <laughs> แต่ผมมากินผมมากของแบบนี้
เครื่องในหมูเครื่องในอย่างนี้
โดย มา เธอเอาข้าวเปียกอะไรข้าวเปียกหมูไหม หมูดีกว่านั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
เอาหมูอะหรือว่าเอาเครื่องใน เอาเปียกเส้นเนาะ
เอาหมูน้ำไม่ฝ่ายนะ
โอ้ยว่าไปเลยตัว โอ้ย
เอาเปียกเอียน
มา เฮ้ไปเที่ยวแล้ว
ไก่ ไก่ก็มีเนี่ยชิ้นหมูก็มีเนี่ย
อ่า
ก็เปียกชิ้นหมูกรอบก็มี
อ่า
เผือกก็มี
เอาหมูกรอบก็ได้
อ่ะแต่ผมเอาเอียน อันนี้ผมอยากกินของแปลกเอียน ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้น
สาม
เอ็นสาม
ไก่เปียกเผาไก่
เส้นวะ
ชิ้นไก่หมูกรอบ
อ่ะหมูกรอบอ่ะ อ่ะนั่งนะเชิญครับเชิญครับ เออนั่งฝั่งนี้เพราะแสงผมได้
เนื้อ เนื้อเราให้แล้ว
น้องกำแพงได้กี่ภาษานี่ ได้กี่ภาษา ได้สี่ภาษาโอ้ เมื่อกี้ก็เขาเปิดร้านจีนด้วยเขาเปิดร้านนวดเป็นร้านจีนด้วย จีนก็ได้ป่ะ โอ้
โอ้
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านนวดแล้วก็ร่วมกับคนจีน แต่ว่าถ้าเราไปเราอาจจะคุยจีนไม่ได้ ก็แสดงว่าเขาพูดจีนได้เนาะ มีมูเป็นจีน
สบายเลยเนาะเราไปเนาะ <laughs> ใส่กันได้
ไม่
เพราะว่าบ่ได้เรียน หรือว่ากินมักกินเหล้าทั้งอยู่ต่างประเทศแล้วจื้อเอา
อ๋อ
เออมันก็จะดีกว่าเราตั้งใจไปเรียนอะเนาะแต่ว่า
อืม
ภาษาอังกฤษอาที่ไหนเรียนดี
บ่ได้เรียน
เรียนอะไร
มีแต่เรียนภาษาอังกฤษอยู่อะนะสิงคโปร์
โอ้
ได้แบบออโต้เลยบอกภาษา
ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาอังกฤษนี่ได้รู้เรื่องหมดแล้วเนาะ อ่ะ
น้อย
แต่ว่าจีนก็ได้ อ่าจีนก็ได้แล้วก็เวียดก็ได้อีก
มาสำเนียงคือกับกิโลนึงนั่นแหละ
ฮะ
ยาวสำเร็จ
เออ เออ เออเนาะมาเสนอ
กิโลมีค่า
โอ้เจ้าแขน เป็นโฮงเจ้าแขน
โอ้
ตะกี้เราไม่ได้สบายดีเนาะ
พี่สบายดีแล้วเมื่อกี้
เป็นหยัง คุณ หมู่พ่อ หมู่พ่อคุณ
อืม
บอกเป็นเพื่อนของพ่อ
เพื่อนของพ่อของคำแพงนะอ๋อ สบายอยู่เด้นี่เนาะเอา
นะ
มาโดนจับแล้ววะ
สบาย ยามรับ
<laughs> สบายอยู่เด้เนาะ
ก็ไปนาเนาะไปนาเฮ็ดแต่งกินอยู่ตาดน้ำนัว มันเป็นน้ำตกตาด
อ๋อตัด ไปฮอดได้เลยบ่
ได้รถลงไปเลยสบาย
โอ้ยโรงเรียนน้องมานี่จักเทื่อน่ะบ่เคยไปตัดตำรวจจักเทื่อ
ดีดี
งามเด้
แต่เจ้าว่างามแต่
พอดีมันมีของกินอยู่ในรถอยู่พอดีแหละมีแล้วมีแนวกินแล้ว เหลือแต่สถานที่
แล้วก็ไปนาเข้าถ้ำ เข้าถ้ำของท่านผู้นำ
เดือนไซว่ะ
แม่นละ
ไปเบิ่งไปเที่ยวหมู่บ้านสาวไทยแดงกันนะ
ได้แดง
โอ้อันนั้นอยู่ไกลอยู่
ไทยแดง
เสี่ยวอยู่ชิงข้อเนาะสามเมืองเล็บมา
ไกลบ่
อยู่ซบเบาทำมึงเรียบมา
แล้วน้องคำแพงบอกเรามีโอกาสเราจะไปเที่ยวเวียดนามกันด้วยนะ
หึ
เขาพูดเวียดนามได้นะเขาอาจจะพาเราไปบ่อย
โอ้ไม่มา
ครับบ่
เอาเพื่อนศิลางานได้ป่ะ
ได้
ได้
โอ
บ่ยาก้
สบายเลยวันนี้
<laughs> บ่ยาก
เป็นพระคุณ
ดีแล้ววันนี้มีครูพาไปแล้ว
เออ
เนาะ
เออทางไปซบเบาเนาะ
บ่เวียงไส
เอา
ถ้าไปเวียงไซ
เวียงไซไปทางนี้แล้วก็ไปซบเบาไปทางนั้นนะเออ
เออซื้อไปแล้ว แล้วมัน
อืม
ไปซบเบาได้คือกัน
มีหน้าห้องขัวเรื่อง
แล้วก็มีเลี้ยวขวาไปเคยไปเที่ยวนึงอยู่
ประโยชน์ของการมีเพื่อนแบบกินเหล้าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีทุกอย่างนะได้สี่ภาษากับเพราะว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนอ่ะ
แม่น เนาะ
<laughs> ฟังไว้นะเธอ
ฟังไว้นะเธอ
เออ
เธอก็ฟังไว้เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าพี่ไปนั่งพี่คงจะน่าเออเฉยเฉยๆอ่ะอาจจะไม่ซึมซับเข้าถึง
เนาะ
โดย
ไม่ว่าอย่างโวยขนาดนั้นไปถึงอันวังเวียงน่ะอันเลยว่าอยากไปช้อปปิ้งแล้ว
มันบ่ยากนะครับผู้บ่าวคำแพงพามาชิมวันนี้เป็นข้าวต้มปลาไหลสูตรคนเวียดนามครับพี่น้องนะคนเวียดนามนี่เวลาจะทานเมนูแต่ละอย่างเนี่ยผักเครื่องเคียงของเขานี่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือหัวปลีสดแล้วเอามาซอยครับพี่น้องนะ เป็นอาหารของนี่หัวปลีสดๆแล้วก็เอามาซอยอย่างนี้ครับซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบกินหัวปลีพอดีก็มีผักหลายๆอย่างให้เดี๋ยวพี่น้องลอง รอดูหน้าตาของ ประมาณว่าโจ๊กหรือว่าเป็นข้าวต้มสูตรคนเวียดนามนะครับพี่น้องเสิร์ฟมาแบบร้อนๆนะครับแบบหม้อนั่นเดียวตุบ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 คือถือว่าเป็นเมนูที่กินแล้วอร่อยมากด้วยรสชาติดีเดี๋ยวรอดูนะครับพี่น้องเนี่ยแล้วก็ เพิ่งเคยมา ผมเพิ่งเคยมาซำเหนือครั้งแรกนะครับกับผู้จัดการส่วนตัวนี่คำแพงบอกว่านี่เลยต้องนี่เวลากินอาหารเวียดนะครับ ต้องมีเหมือนกับ แป้งทอดบางอย่างเหมือนกับข้าวควบทางเหนือครับพี่น้องจะกินกับ อาหารเวียดนามจะอร่อยนี่พี่น้องดูหน้าตาของ โจ๊กปลาไหลหรือข้าวต้มปลาไหลสูตรคนเวียดนามพี่น้องเขาเผาแบบนี่ โอ้โหแบบร้อนๆมาอย่างนี้ครับพี่น้องแล้วมีปลาไหลเป็นตอนๆอยู่ด้านกลางนะครับนะหอมมากเข้มข้นสุดๆครับราคาก็ไม่แพงครับพี่น้องนี่แบบร้อนๆเผาลมแก๊สมาเลยพี่น้องนี่ ผู้ มาดูคลิปตอนนี้ยังน้ำลายไหลครับเดี๋ยวก็นะคนๆดูแล้วก็ชิมได้เลยครับเรื่องของรสชาติถือว่าผ่านครับเขาใส่ไข่ นี่ปลาไหลหน้าตาของปลาไหลครับแล้วเขาก็นี่น้องอูเขากิน เฝอครับโอ้น่ากินมากแล้วนี่ก็คือมีไข่มีปลาไหลแบบนี้เลยครับพี่น้องเนี่ยปลาไหลลวกนะมีไข่ไก่ให้อีก2ฟองนะครับลวกมากับน้ำร้อนๆแบบนี้เลย นี่อร่อยครับกินกับผักกินกับพวกนี้ไปถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้อง นี่มาดูนี่หน้าตาของเฝอผู้จัดการสั่งเฝอแบบคนเวียดนามมาชิมดูโอ้เข้มข้นแบบเกือบจะไม่ต้องได้ปรุงแล้วครับรสชาติดีอร่อยมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มานั่งชิมกันนะครับพี่น้องนี่เวลาจะชิมก็ให้ชิมกับแผ่นนั้นนี่แหละแผ่นแป้งใหญ่ๆแหละเหมือนโรตีอะไรสักอย่างครับลุงเด่นชิมดูเลยพี่น้องเป็นยังไงโอ้โห นี่ตัวโยยก็มาแล้วครับแหม่มเดือดๆอย่างนี้เลยพี่น้อง คือสั่งก็ต้องรอประมาณสัก5 นาทีนะครับเขาจะปรุงแบบหม้อต่อหม้อครับเน้นแบบร้อนๆนะครับนี่พี่น้องดูหน้าตาของ นี่โอ้ ก็ถือว่าเด็ดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมีภารกิจการเดินทางกับคำแพงนะครับมันบ่ยากนะพี่น้องรอติดตามด้วยกัน สโลแกนของเขานี่ขึ้นชื่อครับมันบ่ยาก จะเป็นยังไง รอติดตามครับนี่ให้ตัวโยยชิมแน่ตัวโยยบ่มากปานใดได้พี่น้องสำหรับเมนูปลาไหลนะตัวโยยบอกโอ้ยมากินเด้ น้องเคยไปฝึกงานอยู่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นสิแกงปลาไหลน้องว่าน้องฟ้าวไปเฮียนเตากันเด้อฟ้าวหนีครับพี่น้อง นี่ชิมเบิ่ง จวดๆโอ้แซ่บหวานกลมกล่อมรสชาติดีครับทุกคนนี่ก็สนุกนี่นะน้องอูเขาชิมหน่อยเป็นยังไงเนาะต้มปลาไหลนี่แซ่บๆน้ำนี่นัวๆแบบเข้มข้นมากครับ ซิมเบิงน้องอูป้าโซ่แซ่บหลายเด้อเฝอก็ชามใหญ่ๆครับอาหารที่นี่ก็ไม่แพงด้วยนะ นี่ถือว่าใช้ได้ครับน้องอูนี่ ชมใหญ่เลยว่ารสชาติอาหารที่นี่อร่อยครับ มานะครับเดี๋ยวผมจะชิมแบบคนเวียดนามเขาชิมนะนี่ต้องเอาหัวปลีหั่นฝอยๆลงไปลงในข้าวต้มเราแล้วก็คนๆสุกบ้างไม่สุกบ้างให้มันแบบฝาดๆน้อยๆแล้วก็หวานๆของหัวปลีครับพี่น้องนี่ชิมอย่างนี้เลยถือว่ารสชาติใช้ได้นะนี่แล้วก็มีกะปิ คือใครอยากจะกินแบบ ผสมผสานระหว่างลาวกับเวียดนามครับพี่น้องคนพี่น้องลาวกับพี่น้องเวียดนามใส่ด้วยกันมีพริกมีกะปิมีมะนาวบีบใส่ไม่ต้องใช้น้ำส้มสายชูครับพี่น้องรสชาติดีกินไปก็กลมกล่อมดีนี่ซดกันไปกินกันไป ใช้ไมโครโฟนกล้องเมื่อไหร่มีปัญหาทุกที กินกันไป <laughs> ชิมไปเอาคำแพงจวบนะนี่ จวบเอาไปตัวโยยแซ่บบอนะลุงเด่นแบบตั้งกินเลยนี่สดฮ้อนๆ ฝนกำลังจะตกพอดีที่เชียงขวางใช้ได้กินกับพริกกับกะปิเข้าไปหน่อยจวดๆเหงื่อไหลเลยครับ ในซ้ำเหนือหนาวหนาวหนาวมาเจออาหารแบบนี้อุ่นครับทำไมคนที่นี่เขาถึงทานอาหารแบบนี้เพราะว่า บางช่วงที่นี่เขาก็หนาวจัดนะครับอุณหภูมิ0 องศาลบติดลบก็มีบางปีนะครับพี่น้องก็อาหารที่นี่เลยแบบเน้นให้อุ่นๆร้อนๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันปรึกษากันพรุ่งนี้เราจะมีทริปการเดินทางไปเวียดนามพี่น้อง เราจะไปเมืองเทงหัวของซันเซินนะครับแทงหัวที่ประเทศเวียดนาม จะเห็นภารกิจการเดินทางของเรารถลุงเด่นเป็นคันแรกที่จะขับไปถึงหน้าด่านเวียดนามพี่น้องพรุ่งนี้รอติดตามนะครับเดี๋ยวขอตัวนั่งกินข้าวกันแป๊บหนึ่งนะพี่น้องนะเดี๋ยวรอติดตามครับ ขอบใจลายขอบใจลาย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะ ดูเธออยากให้เธอดูตรงนี้นิดนึง โอ้โหทะเลหมอก
อ่าฮะ
เดี๋ยว น้องคำแพงเขาจะพาไปเที่ยว บ้านผมอยากไปบ้านไทยดำนะบ้านคนไทยดำมันมีไทยดำไทยแดงด้วยเดี๋ยวไป แต่งกินมาพี่แม่
มาพี่นะ
ยัง
เออถ่ายลุงเด่นอยู่
จังไหนสะดวกไปจังไหน
หืม
สะดวกไปจังไหนปลา
เป็นไง
เออกระแซบอยู่
เอียน แซ่บอยู่แซ่บแซ่บเบิดเลยแล้ว
อยาก ให้ ได้ซิมกันสินะ
นะเดี๋ยว
ต้องลองมาต้องลองมา
ครับก็ติดตามภารกิจการเดินทางที่ซำเหนือก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวคน
ยังบ่ได้
เริ่มสีแห้งแล้วเข้มข้น
ไม่ไหวจะว่าเหนียวแล้วว่า <laughs>
ใกล้ เออ ใกล้เหนียวละ
ถูกใจนะครับถ้ามีโอกาสมาซำเหนือเรามาชิมดูผมว่า อร่อยอ่ะอร่อยเข้มข้นมากนัว
ที่จริงบ่ปรุงอย่างกระแซบละ
ไม่มีชื่อร้านอยู่เนี้ย
เนี่ยได้ร้านอาหารแม่ภูมิ
เด้ดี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 
ร้านอาหารอย่างไร แบมบูมบอก
แม่บน
เออ
แม่โบน
แม่
แม่โบนตามสั่ง มีข้าวเปียกมีคล้ายๆเป็นน้ำข้าวต้มครับเป็นอาหารเวียดนามมีข้าวต้มไก่ข้าวต้มหมูกรอบ
ต้มปลาไหล
ข้าวต้มปลาไหล แซ่บหลายเนาะ
อันนี้เดี๋ยวเอากลับอ่ะ
เออมีใครไหม
แล้วมีไก่บ้านนี้ด้วยนะ
อันนี้เอากลับไปที่นึกเชียงราย
โอ้เดี๋ยวก็กินแล้วหิวเดี๋ยวตัวก็หิวแล้วไปแล้วสำหรับ EP นี้ครับพี่น้องรอติดตามการเดินทางของเราเดี๋ยววันนี้เราจะไปบ้านไทยเหนือ
ไข่ดำ
ไทยดำ
ไทยเหนือ
ไทยเหนือนะมาสิกลับบ้านมาเนาะ ไทยดำนะก็เดี๋ยวน้องเขาจะพาไปทำกับข้าวกินบ้านญาติเขาต่อแล้วก็น่าจะดีอยู่ที่จริงแล้วไปน้ำตกเนาะแต่ว่า
ฝนตก
ดูสถานการณ์แล้วกลัวไปแล้วแบบเจอฝนหนักอะไรก็จะต้องได้กลับมาอีกนะ
ไปเขากลับมาก็ได้บัดกลับก็ได้
ซาก ซากหลังงามงาม
อ่ะฝากติดตามช่องน้องอูน้องซานะครับติดตามน้องตัวย่อยสองล้อเรียบร้อยแล้วกินข้าวอิ่มไปเปลี่ยนชุดมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไม่ที่จริงคลิปนี้ตั้งใจจะลงในช่อง ลุงเด่นตะลุยลาวครับแต่ว่า มีปัญหากับไมค์ผมอีกแล้ว ตอนนี้เอาเก็บเข้าใน ตู้เซฟไปแล้วไม่ออกมาใช้ละไมค์เรามีหลายตัว 3-4 ตัวแต่ว่าไมค์ shotgun ตัวนี้ ตอนเปิดหัวคลิปไมค์ก็ดีอยู่ก็เลยว่างั้นก็เอาให้เก็บบรรยากาศให้ช่อง Family นะ Family ก็พรุ่งนี้
ค่ะ
กินข้าวอิ่มพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันแล้วนะเธอพรุ่งนี้จะมุ่งหน้าสู่ ด่านนาแมวนะที่ ประเทศเวียดนามครับพี่น้องพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวเวียดนามกัน EP ต่อไปนี่ Family ตะลุยเวียดนามนะ พอดีน้องคำแพงนี่ ผมก็รู้จักมาเป็นปีแล้วเขาก็ทักใน Messenger คุยกันตลอดว่าถ้ามาซำเหนือเนี่ยเดี๋ยวจะ พาเที่ยวแถวซำเหนือนะถ้ามีจังหวะมีเวลาเนี่ยก็อาจจะพาไปเที่ยวเวียดนาม
อืม
แล้วก็โซนนี้ผมยังไม่เคยมาด่านนาแมว เป้าหมายที่เราจะไปคือแขวงแทงหัว ติดทะเลเขตซัมเซินอำเภอซัมเซินนั่นแหละ อันนี้ก็น่าเที่ยวผมเคยมาครั้งหนึ่งมาเส้นสวรรณเขต ข้ามสวรรณเขตมาแต่ว่าโซนนั้นจะไปเมืองเว้
อืม
ไปฮานอยไปฮอยอันเคยไปละนะแล้วก็เคยแบกเป้ไป เดียนเมียนฟูแล้วก็ไปซาปากับทีมงานของเสียเล็กกับเพื่อนเพื่อนเล็กกับเพื่อน
ซาปา เป็นยัง
อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ
ซาปานี่สวยไหมลุงเด่น
ซาปาก็สวยหนาวนี่อยากไปอยู่นะปีนี้อาจจะไปอยู่แต่ว่าไปช่วงหน้าหนาวจะดีสุด
อืม
ที่ ก็เป็นการเดินทางอีกแบบหนึ่งอันนี้ยังไม่เคยไปเมืองแทงหัวเนี่ย ก็เขาบอกประมาณสัก จากลาวเนี่ยไปประมาณ200กว่ากิโล250กิโลครับจะถึงเมืองแทงหัวติดกับทะเล นะก็
200 กิโลก็ใช้เวลาประมาณ
เราก็ยังไม่เคยไปเพราะว่าถนนของเขานี่
ก็เลยเนาะ
เราไม่รู้แน่ใจว่าถนนเขาจะเป็นถนนแบบไหน นะแต่ว่าที่เวียดนามเคยไปมาเนี่ยถนนดีเขาดีมาก
อืมใช่ใช่เพราะว่าประเทศเขาเจริญมากนะประเทศเวียดนามนี่
เคยไปแบบเวียดนามนี่ไม่ได้หวงอินเทอร์เน็ตเหมือนบ้านเราอ่ะ บ้านเราขายเป็นกิโลไง เติมเงิน199 บาทได้อินเทอร์เน็ตอยู่2 จิก ถ้าหมดจาก2 จิกเหลือเมกะไบต์ ใช้เกินเมกะไบต์เหลือเมกะบิต
อืม
ขายเป็นยังไงไม่รู้ถ้าไปที่เวียดนามเขาแบบ
ฟรีสไตล์เลย
unlimit ไปเลยเต็มๆเลย
อ่าฮะ
คนละอย่างกับบ้านเรา แล้วก็ แล้วมันอยู่เป็นยังไงซำเหนือ ภาษาคนซำเหนือนี่
อ๋อ ก็คล้ายๆเวียดนามไปผสมประสานบ่
ไม่น่าจะเกี่ยวนะ
ลุงเด่นว่า หรือว่ามันเป็นสำเนียงของเขา
คือ บางอย่างพริกเขาก็เรียกมะเอือด
เอือดบ่เอือด
ขอบใจเด้อ ที่คนลาวเวลาเราไปลาวเขาจะบอกว่าขอบใจเด้อแต่ที่นี่
ขอบเจอเด้อ
ขอบจื้อ
ขอบเจอเด้อ
ขอบจื้อเนื้อ ขอบจื้อ แล้วสาวพูดน่ารักน่ารัก
ขอบเจอเด้อ
แล้วมีอะไรอีก
<laughs>
มีอะไรที่ขอบจื้อ
เมื่อวาน
มึงงัว เมื่อวาน มือว่าคนลาวไม่ว่าไงเมื่อวานนี่
เมื่อวานบ่
มือก่อนบ่
มื้ออื่นเมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยแต่ว่าคนที่ซำเหนือจะเรียกว่ามึงงัว
มันหัว
ถ้าผู้หญิงพูดน่ารักมาก มึงงัวไอ้หมอมาเนาะ เปิ้นมีบั้งไฟ อย่างคือมึงงัวเนาะเขาฆ่าวัวบั้งไฟหรือเปล่า ที่แท้เป็นเมื่อวาน สำเนียงก็ออกไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็เป็นวิถีชีวิตเป็นวัฒนธรรม ถ้ามาอยู่ใหม่ๆนี่อาจจะงงนะ
อืม
น้องคนนั้นนะน้องสุขที่ขายน้ำมันพูดเพราะแล้วก็ น่ารักมากแล้วก็พูดแบบมึงงัวมึงงัวไอ้มามาก
มึง มึงหัว
แล้วก็ภาษาเวียดนามล่ะเธอได้ทำกันบ้านหรือเปล่า
ชินเจ้า
ซินเจ้า
<laughs> ได้ชินเจ้า
ซินเจ้าแล้วก็
ชินเจ้า
ถ้าเป็นปลาเนี่ย ปลาในเวียดนามเรียกกา
กา
C A แล้วก็มีอะไรก็แงกอยู่บนเนี่ย
กากา
แต่มันกา กาแปลว่าปลานะ
กา
แล้วก็ถ้ากุ้งเนี่ยพี่ได้สองคำ กุ้งเนี่ยต๋อม
ตอม
T T O M แล้วก็มีกิ๊กเงี้ย
อ่าอ่า
ต๋อมเนี่ยแปลว่ากุ้ง กา
อ่า
กาต๋อม
กาตอม
กุ้งปลา ปลากุ้ง
อ่า
กาต๋อม นี่ประมาณเนี้ย เมืองที่เราจะไปในเมืองแทงหัวเนี่ย ในภาษา Google น่ะพี่ search ดูใน Google จะเขียนว่า เมืองทันหัว
ทันหัว
แต่คนที่นี่เขาเรียกว่าแทงหัว
อืม
แต่ว่าใน Google ที่เรา search นำทางเราไปมันจะเขียนว่า
ทันหัว
ทันหัวทอทหาร รอเรือยอหญิงงี้มั้งแล้วก็ฮอนกฮูกวอแหวนไม่โทสระอาทันหัว อะไรเงี้ย
อืม
สำเนียงแบบเวียดนามอย่างเงี้ยน้องเนาะ
รู้เรียนได้กี่ภาษาเอ้ยได้กี่คำ
ก็ได้กาน่ะ
ได้กากระต๋อม
กากับต๋อมอ่ะกินปลากับกินกุ้งอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่คำแพงสอนอะไรมาเนาะเนาะ อ๋อชนแก้ว พวงดี
อะไรนะ
พวงดี
ไม่ใช่มั้งทำเนียงเธอไม่ได้
พวงดีพวงเดเห็ดพวงเห็ดมีหมดแก้ว พวงดีเดี๋ยวกันเดี๋ยวเธอ พวงดีพวงเห็ด
ถ้าคนเวียดนามเขาชอบอันนี้กันนะ ชนแก้วอ่ะโอ้ bye hi bye อะไรสักอย่างเนี่ย
ฮาบายโย
hi bye you hi bye you โอ้ยเสียโอ้ เดี๋ยวไปเวียดนามรอบนี้น่าจะเจออยู่ เจอ hi bye hu อะไรนะ
ฮาบายโยฮาบาย โย
hi bye you hi bye you hi bye bye แล้วก็หมดแก้วนี่ สุขภาพแข็งแรงกินแล้วดีกินเบียร์จะสุขภาพแข็งแรงหรือเปล่าไม่รู้
เออ
ก็เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวตอนนั่งรถไปเราก็ต้องศึกษากับอะไรนะลูกน้อง ไอ
ทีมงานที่ไม่รู้เรายังไม่รู้ยังได้ไปเลยจะรู้ได้ไง
ชื่อ ทีมงานเธอ ไว้ที่ไปกินข้าวกันเมื่อเช้านี่เนี่ยก็
คำแพงเหรอ
คำแพง ไอ้คำแพง
คำแพง บ่ยาก พอใหญ่บ่ยาก ทำแพง
บ่ยากตื่นเช้ามาก็บ่ยากละ
บ่ยากมันบ่ยากรอติดตาม EP มันบ่ยากพี่น้องแล้วสิฮู้ว่ามันสิบ่ยากอีหลี
จักสิเป็นจั่งใดสิยากบ่ยากค่ะเบิ่งเด้อ
เรามานี่ก็กี่วันแล้วเนี่ยเธอไกลพอสมควรนะครับรถมาเกือบ
ไอ้คำแพงไอ้แพงพาไปบ่ยากเวียกบ่วะมันบ่ยาก
1,600 <laughs> ก็ ตอนเย็นนี่การจะไปกินข้าวบ้านแม่เนาะบ้านแม่เพื่อนของน้องอูนะครับเขาเรียนด้วยกันที่มหาลัยแล้วก็ไปแล้วก็สนิทกันเขาก็เป็นกันเองมากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็เป็นนายบ้านนายบ้านอยู่ที่
แม่ก็ใจดีเนาะไปกิน
แม่ก็ใจดีทำกับข้าวกับปลา
แกงเห็ดกับน้องอู
ก็เหมือนเรามาอยู่บ้านตัวเองกันเขาก็ซื้ออะไรไปฝากเขานี่หน่อยแล้วก็ไปกินข้าวกับเขาก็มีความสุขดีมาถึง ไปที่ไหนแล้วได้ไปกินข้าวบ้านเขาแล้วมันก็มีความสุขดีเราอยากกินอะไรก็ไปให้เขาทำ
ค่ะ มันได้มิตรภาพเนาะมันได้แบบ
มาเมืองซำเหนือต้องกิน น้ำพริก อะไรนะ จำชื่อไม่ได้แต่มีที่ซำเหนืออย่างเดียว
ป่าอย่างนั้นนะ
น้ำพริก ปลาอะไรนะ แบบชื่อแปลกดีแล้วก็มีหนังควายแช่เพี้ยอันนี้เป็นหนังวัวหนังแช่เพี้ยอันนี้อร่อยจริง เป็นหนังวัวมาแล้วก็เอาแช่ในเพี้ยปรุงพริกปรุงตะไคร้อะไรใส่หมดเลย
อ่า
ใส่ขี้เพี้ยแบบก้อนๆเลยนะ
คือสิคมดีเนาะ
แล้วเอาไปย่างไฟครับมันจะออกเผ็ดๆอร่อยกว่าหนังควายจีบ้านเราอันนี้อร่อยเป็นของดีเมืองซำเหนือ
อืม
หนังแช่เพี้ย
หนังแซ่บเพีย
แล้วก็น้ำพริกอะไรซื้อมาในหลังรถอะ ซื้อน้ำพริกอะไรเนาะน้ำพริกป่าปุงไม่ใช่น้ำพริกอะไรจำไม่ได้แต่ว่าเป็นของดีของคนซำเหนือนะ ใครอยากมาเที่ยวช่วงหนาวๆนะครับเดือน 1เดือน 2พอบอกที่นี่อุณหภูมิ0 องศา ก็เรามาเที่ยวดูพี่น้องหน้าหนาวเดือนมกราคมกุมภาผมจะมาอยู่นะ
มาแม่จะทำมันนั่นให้กินเด
ข้าวต้มมัดเหรอ
ข้าวต้มมัดใหญ่ว่ะต้ม3 วัน 3 คืนอ่ะ
เขาบอกมันเป็นประเพณีของคนเวียดนามแล้วคนเวียดนามชอบซื้อแม่ก็เลยทำเป็นข้าวต้มมัด
อ่าฮะ
ใหญ่ๆขายมัดละ 5,000 50,000 กีบอะมัดละ 100 บาท
เออ
ลูกเดียวนะ100 บาทแต่ว่า ข้างต้มใช้เวลาต้ม3 วัน 3 คืน
3 วัน 3 คืนแล้วไฟต้องเสมอกันแม่บอก
อันนี้ถ้ามาช่วงนั้นจะได้กินหรือว่าถ้าจะอยากจะมาแบบประเพณีชนเผ่าจริงๆเลยเนี่ยชนเผ่าที่นี่เขาเป็นคนม้งเยอะ
อืม
ประเพณีกิน เขาเรียกประเพณีอะไรของคนม้งน่ะ
กินกินอย่างก็ กิน
จำไม่ได้ อันเนี้ยแบบเป็นงานใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเลยเป็นผมไปดูลานเขาอ่ะโหแบบที่เชียงขวางนะครับที่เชียงขวางนะอันนี้ไม่ใช่ทำซำเหนือที่เชียงขวาง คือถ้าเรามาจาก อันนี้มันก็ผ่านเชียงขวางก่อนเราไปซำเหนือครับหรือว่าเราจะไป มันสามารถเที่ยวหากันได้มันเป็นเส้นทางเดียวกัน ก็ประเพณีคนม้งนั่นก็น่ามาเที่ยว
3 เดือนแล้วนะเขากินกันนะ 2 เดือน
เขากินกัน หลายหมู่บ้านเนาะแต่ว่ากินกัน3 เดือนอะ
อืม
กินกันมันตั้งแต่ธันวามกรากุมภา
ว่า ไปหมู่บ้านนี้แล้วก็ไปนี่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 กินไป
ก็น่ามาเที่ยวอยู่ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปเที่ยวต่อซำเหนือสักหน่อยหนึ่งนะครับพรุ่งนี้
ขับรถแว้นเล่นหน่อย
เล่นกันไปถ้ามีอะไรก็ให้เพื่อนได้เห็นแต่ว่าพรุ่งนี้เดินทางกันแน่นอนตอนเช้าครับ มุ่งหน้าสู่ด่านนาแมวไปเที่ยวเวียดนามฝั่งนี้ดูครั้งแรกของผู้จัดการ
เจ้า สินเจ้า
ซินเจ้า ไปแล้วเนาะ
จ้า
ก็เป็นกำลังใจในการเดินทางต่อไปนะพี่น้องนะร่วมเดินทางกับลุงเด่น Family ตะลุยลาวตะลุยเวียดนามกันไปแบบกำลังเข้มข้นครับพี่น้อง
ค่ะ มันยาก
มันหมดยาก เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเธอ
<laughs> มันยาก
ลุงเด่นก็จะพาไปเที่ยวต่อถึงเวลาของเราละเนาะ
ค่ะ ไปแล้วนะคะ
นะสบายดี สบายด
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ี